ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาทวี ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ถนนเพชรเกษม ตำบลนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ยินดีต้อนรับคณะนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 สำนักงานกศน.จังหวัดสงขลา กศน.อำเภอนาทวี อยู่ภายใต้การบริหารงานโดยของนางสาวนิตยา จิตภักดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนาทวี โดยมีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 40 คน ครูชำนาญการพิเศษ 2 คน บรรณารักษ์ 1 คน ครูผู้ช่วย 10 คน พนักงานราชการครูอาสา 4 คน พนักงานราชการครูสรช 9 คน พนักงานราชการครูกศน.ตำบล 2 คน พนักงานราชการครูอาสาสถาบันศึกษาปะเนาะ 8 คน ครูสอนคนพิการ 2 คน และลูกจ้างชั่วคราว 1 คน กศน.ตำบลในสังกัด กศน.อำเภอนาทวี มีจำนวนทั้งหมด 10 แห่ง ประกอบด้วย ตำบลฉาง นาหมอสี คลองทราย นาทวี ท่าประดู่ ประกอบ สะท้อน ทับช้าง ปลักหนู และคลองกวาง ผลการประเมินตนเอง หรือ SAR ประจำปีงบประมาณ 2565 ในด้านที่ 1 การศึกษานอกระบบและการศึกษาขั้นพื้นฐาน คะแนนที่ได้ 88.22 คุณภาพ ยอดเยี่ยม ด้านที่ 2 การศึกษาต่อเนื่อง คะแนนที่ได้ 89 คุณภาพ ยอดเยี่ยม และด้านที่ 3 การศึกษาตามอัธยาศัย คะแนนที่ได้ 89 คุณภาพ ยอดเยี่ยม จำนวนนักศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีจำนวนทั้งสิ้น 1,301 คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ได้แก่โครงการเรียนรู้อาชีพระยะสั้น 1 สัปดาห์ 1 อาชีพ กศน.อำเภอนาทวี โครงการค่ายพัฒนาวิชาการสู่ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โครงการรู้ทันป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียน โครงการอบรมการป้องกันการพนันออนไลน์ ภัยใกล้ตัว เยาวชนนอกระบบโรงเรียน โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ค่าจัดการเรียนการสอน โครงการเสวนาอาชีพสุดปังในยุคดิจิทัล และกิจกรรมเรียนรู้อาชีพระยะสั้น 1 สัปดาห์ 1 อาชีพ โครงการมหกรรมอาชีพและวิชาการเปิดบ้านกศน. โครงการจิตอาสา To Be ทำความดีด้วยหัวใจ โครงการ To Be วัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติด โครงการศูนย์เพื่อนใจ กศน.อำเภอนาทวี กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 อบรมนักศึกษากศน.อำเภอนาทวี หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 โครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรม สู่การเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรม โครงการรู้ทันป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียน โครงการค่ายอาสาพัฒนากศน.ตำบล โครงการ To Be ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมการจัดการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน วิชาชีพระยะสั้น 31 ชั่วโมงขึ้นไป ชั้นเรียนวิชาชีพ ในไตรมาส 1 และ 2 มีวิชาช่างปูน วิชาช่างปูกระเบื้อง วิชาช่างเชื่อม วิชาช่างก่อสร้าง วิชาช่างซ่อมเครื่องตัดหญ้า วิชาการปลูกสมุนไพรพื้นบ้าน ในไตรมาสที่ 3 มีวิชาช่างไฟฟ้าเบื้องต้น วิชาช่างเชื่อม และวิชาช่างปูกระเบื้อง กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน วิชาชีพระยะสั้นไม่เกิน 31 ชั่วโมง กลุ่มสนใจ ในไตรมาสที่ 1 และ 2 มีวิชาการทำขนมจีบไส้ไก่ การทำขนมปั้นขลิบไส้ทูน่า การทำเค้กกล้วยหอม การทำขนมดอกจอก การทำอาหารหวานเพื่อสุขภาพ การทำน้ำสมุนไพรกระชายขาวเพื่อสุขภาพ การทำขนมเปียกปูนสมุนไพร การปลูกและแปรรูปสมุนไพร การทำเฟอร์นิเจอร์ล้อยาง การทำขนมไทยประยุกต์ ในไตรมาสที่ 3 มีวิชาการทำขนมเค้กกล้วยหอม การทำกระถางต้นไม้จากกากมะพร้าว การทำปุ๋ยหมัก การทำขนมไทย การทำเครื่องแกง การทำขนมไทย การทำน้ำพริก ช่างปูน กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการ 1 อำเภอ 1 อาชีพ ไตรมาสที่ 1 และ 3 มีการทำกระเป๋าผ้าแฮนด์เมดจากผ้าทอ การทำลูกอมขิงน้ำผึ้งมะนาว การทำสบู่ขิง กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการ 1 อำเภอ 1 อาชีพ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากขิง หลักสูตร 40 ชั่วโมง ได้มีการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ด้วยการออกบูธ นิทรรศการ และเผยแพร่ช่องทางทาง ETV รายการเรียนนอกรั้ว กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตในไตรมาสที่ 1 ถึง 3 อบรมเชิงปฏิบัติการ การดูแลป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 อบรมให้ความรู้การส่งเสริมการดูแลสุขภาวะ และสุขอนามัยของประชาชนในชุมชน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ในไตรมาสที่ 1 ถึง 3 อบรมให้ความรู้การสร้างเสริมสุขภาวะอนามัย ของประชาชนในชุมชน อบรมให้ความรู้สมุนไพรจากกัญชาและกัญชง กิจกรรมการศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในไตรมาสที่ 1 ถึง 3 การปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ สู่วิถีเกษตรชุมชนที่ยั่งยืน อบรมให้ความรู้การขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการตอนกิ่ง และการทำรังผึ้ง เลี้ยงผึ้งโพรง กิจกรรมภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ในไตรมาสที่ 1 และ 2 ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพค้าขาย หลักสูตร 30 ชั่วโมง งานการศึกษาตามอัธยาศัย 1. กิจกรรมบริการอ่านประจำวัน และส่งเสริมการอ่านออนไลน์ 2. กิจกรรมห้องสมุดสาขา กศน.ตำบล 3. กิจกรรมรถมินิโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ 4. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสงขลาเมืองนักอ่าน 5. กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน 6. กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด 7. กิจกรรมเปิดโลก เปิดเล่ม และกิจกรรมอบรมผู้ต้องขัง หลักสูตร ผู้ช่วยบรรณารักษ์ และงานซ่อมหนังสือ 8. กิจกรรมวันรักการอ่าน นิทรรศการ งานราชพิธี 9. กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้ห้องสมุด กิจกรรมห้องสมุดติดล้อ งานจัดการศึกษาในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจ จังหวัดชายแดนภาคใต้ 1. โครงการการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะ ไตรมาสที่ 1 ถึง 3 มีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้กับสถาบันศึกษา สถาบันศึกษาปอเนาะต้นแบบ 1 ปอเนาะ 1 โครงการพัฒนา การจัดตั้งชมรมจิตอาสาในสถาบันศึกษาปอเนาะ มุมเรียนรู้และส่งเสริมการอ่านภาษาไทยในสถาบันการศึกษาปอเนาะ 2. โครงการฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาจังหวัดชายแดนใต้ โครงการกีฬากศน.ชายแดนใต้เกม จัดการแข่งขันกีฬาประเภทวอลเลย์บอลชายหญิง และเปตองชายหญิง ณ สนามกีฬาอบต.ท่าประดู่ ตำบลท่าประดู่ งานนโยบายและกิจกรรมพิเศษ 1. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตและผู้สูงอายุ 2. งานลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน 3. โครงการกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา กศน.อำเภอนาทวี หรือปักหมุดคนพิการ